วันนี้สายเจ้สั่งสายพานมานะคะทุกคนแล้วสายพานเนี่ยเวลาที่มาถึงร้านเจ้แล้วนะคะเจ้ต้องเลือกก่อนความอย่างตัวเนี้ยเป็นสายพานตัวหนาความนิ่มความแบบความนิ่มความแข็งอ่ะให้เจ้ต้องให้มันอยู่ประมาณที่แบบที่ลูกค้าเจ้ต้องการนะคะทุกคน ลูกเจ้จะรู้ว่าลูกค้าเจ้แต่ละคนอ่ะเขาต้องการแบบสายพานแบบลักษณะแบบไหนมันไม่ได้แข็งเกินไปแล้วมันไม่ได้นิ่มเกินไปอันเนี้ยมันเป็นสายพานที่แบบเออตัวหนาแต่ว่ามันก็จะแบบในความแข็งที่มันไม่ได้แข็งแบบแข็งแบบสุขภาพไม่ดีอ่ะต้องแบบแข็งแบบในความแข็งมันก็จะมีความแบบยืดหยุ่นของมันด้วยอย่างเงี้ยมันจะมีสายพานบางเส้นที่แบบแข็งแล้วไม่ได้ไม่ไม่มีความยืดหยุ่นอย่างเงี้ยค่ะเจ๊ก็จะไม่เอาและอย่างสายพานตัวบางเนี่ยบางทีมันก็จะแบบนิ่มมากๆกดแทบจะเข้าหากันอย่างเงี้ยแบบนั้นเจ๊ก็จะไม่ได้เอามาไว้ขายให้ลูกค้านะคะทุกคนเพราะว่าเจ๊ต้องเลือกก่อนจริงๆเจ๊ถึงบอกว่าสายพานที่ร้านเจ๊อะคือมันต้องผ่านมือเจ๊ทุกเส้นนะเพราะว่าแบบ จริงๆนะมันก็พูดยากอะบางคนที่บอกว่าเอ้ยสายพานเนี่ยมันทนมันทนไหมหรืออะไรเงี้ยมันตอบยากมากเลยว่าสายพานมันทนหรือไม่ทนนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะเลือกที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเนี่ยสายพานที่ออกไปจากร้านเจ้นะคะความนิ่มความแบบความแบบคือสายพานทุกเส้นจะสม่ำเสมอเอางี้ละกันไม่จะไม่ไม่อาจจะไม่มีเส้นใดเส้นหนึ่งที่แบบแข็งแล้วเส้นใดเส้นหนึ่งที่แบบนิ่มมากอะไรเงี้ยไม่ไม่มีแบบนั้นเพราะว่าเพราะว่าเจ้เลือกเจ้เลือกนะคะเจ้เลือกให้ แล้วก็เจ้ก็จะเลือก